เอ็น ที คณิต ปีการศึกษา สองห้าหกสาม ข้อที่ห้านะครับ เจลล้างมือ จำนวนแปดสิบขวด บรรจุกล่องละสี่ขวด ขายกล่องละเก้าสิบบาท จากข้อมูล ถ้าขายเจลล้างมือหมดจะได้เงินกี่บาท วิธีคิดนะครับประโยคสัญลักษณ์นะครับ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ วงเล็บเปิดแปดสิบ หาร สี่วงเล็บปิดคูณด้วยเก้าสิบเท่ากับ เท่าไหร่นะครับ คือช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ แปดสิบหารสี่เห็นไหมแปดสิบหารสี่ แปดสิบหารสี่ สี่อะไรได้แปด สี่คูณสองเป็นแปด นะครับ ดู สี่คูณอะไรได้แปด สี่คูณสองเป็นแปด แปดแล้วแปดเหลือศูนย์ ทีนี้เหลือศูนย์ดึงศูนย์ลงมา เป็นเศษ ก็ต้องไปเติมศูนย์ข้างบนยี่สิบ นะดึงศูนย์ลงมาเป็นเศษ ดึงเลขตั้งแต่ ดึงเลขอะไรที่น้อยกว่าตัวหาร ดึงสมมติว่ามัน เหลือสามมันดึงสามลงมาเป็นเศษ ก็ต้องเติมศูนย์ดึงสองดึงหนึ่งนะครับ ถ้าน้อยกว่าตัวหารนะครับดึงลงมาก็จะเติมศูนย์ข้างบนดึงมาเป็นเศษก็ต้องเติมศูนย์ข้างบนนะครับ แปดสิบหารสี่ได้เท่ากับยี่สิบ ทีนี้ยี่สิบก็ต้องมาคูณยี่สิบกล่องคูณกับกล่องละเก้าสิบบาทก็คือคูณด้วยเก้าสิบ อาการคูณต้องตั้งหลักให้มันตรงนะครับ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะครับ ศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับศูนย์คูณสองได้ศูนย์ นี่คือตั้งนะ เก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ เก้าคูณสองได้สิบแปดใส่หลักให้ตรงนะครับบวกกันลงมาเนี่ย หนึ่งไม่มีตัวบวกชักลงมาศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ อ่าแปดไม่มีตัวบวกชักลงมาหนึ่งชักลงมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ก็จะเท่ากับข้อที่สามนะครับ หาเองนะครับข้อสาม หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ต่อไป ข้อที่หก ข้อที่หกนี่แจนและตะวันมีถังขนาดเดียวกัน คนละหนึ่งใบ แบ่งความสูงของถังน้ำออก เป็นสิบส่วนเท่าๆกัน แจนและตะวันตักน้ำใส่ถังได้ ปริมาณน้ำตามที่แรงเงาดังภาพ ถังน้ำของแจนถังน้ำของตะวันนะครับ จากข้อมูลถ้านำน้ำมาเทรวมกัน ในถังน้ำของตะวัน จะได้เป็นน้ำคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของถัง ก็คือนำมารวมกันนะครับก็คืออันนี้คือการรวมกันเศษส่วนนะแต่ส่วนระดับป สาม นี้ จะมีส่วนเท่ากันหรือไม่ก็เศษเท่ากันนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ส่วนเท่ากัน อันนี้คือมีทั้งหมดอยู่สิบส่วน ระบายสีเติมน้ำลงไปนี่ สามส่วนก็คือสามส่วนสิบ อันนี้มีสิบส่วน เติมน้ำลงไปหกส่วน ส่วนที่ระบายสีนี่หกส่วน มีทั้งหมดอยู่สิบส่วนก็คือหกส่วนสิบ นะครับ มารวมกันก็คือเอาเราก็เอามานำมารวมกันสามส่วนสิบบวกด้วยหกส่วนสิบ ส่วนเท่ากันอยู่แล้วก็ยกมาเลยนะครับ บวกเฉพาะตัวเศษสามบวกหกเป็นเก้า เศษส่วนนี้เอาดึงมาเลยนะครับก็เท่ากับเก้าส่วนสิบไม่ใช่ว่าสิบบวกสิบนะครับไม่ใช่นะครับดึง ถ้าส่วนเท่ากันก็ดึงมาเลยนะครับ ก็เท่ากับเก้าส่วนสิบนะครับ อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งอธิบายทีมีทั้งหมดอยู่สิบส่วนเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ระบายไปสามส่วน หนึ่ง สอง สามก็คือสามส่วนสิบ อันนี้มีสิบส่วน ระบายสีก็คือส่วนที่ระบายสีหนึ่งหกส่วนก็คือหกส่วนสิบนะ